ความรู้สึกรักบ้านเนี่ยเป็นอะไรที่เราทุกคนเข้าใจกันดีใช่ไหมครับ แต่สำหรับท่านศาสดามุฮัมมัดแล้วเนี่ยความรักของท่านมันหยั่งรากลึกอยู่ในดินแดนศักดิ์สิทธิ์สองแห่งเลย ก็คือมักกะกับมะดีนะห์วันนี้เราจะมาดูกันว่าสายใยความผูกพันนี้มันน่าทึ่งขนาดไหน คือหลายคนอาจจะนึกภาพมักกะกับมะดีนะห์ว่าเป็นศูนย์กลางของการไปแสวงบุญใช่ไหมครับ แต่เคยคิดกันไหมว่าสำหรับตัวท่านศาสดาเองแล้วเนี่ยสองเมืองนี้มีความหมายที่มันลึกซึ้งกว่านั้นยังไง คือความผูกพันที่แท้จริงน่ะ มันลึกซึ้งกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยครับ โอเค เรามาเริ่มกันที่มักกะก่อนเลย เมืองที่เรียกได้ว่าเป็นหัวใจของโลกมุสลิมเลยนะ ที่ที่คนเป็นล้านๆเดินทางไปเพื่อทำศาสนกิจ แต่สำหรับคนคนหนึ่งแล้ว ที่นี่คือบ้านเกิดที่ท่านรักมากที่สุด ใช่เลยครับ ส่วนใหญ่แล้วภาพจำของมักกะก็คือ เป็นจุดหมายปลายทางของการเดินทางแห่งศรัทธา ที่ครั้งหนึ่งในชีวิตต้องไปให้ได้ เป็นที่ที่เราไปทำอิบาดะห์ไปเคารพภักดีต่อพระเจ้า แต่ทีนี้ลองเปลี่ยนมุมมองกันดูบ้างนะครับ ถ้าเรามองผ่านสายตาของท่านศาสดา โอ้โห ภาพมันจะเปลี่ยนไปเลย ที่นี่มันไม่ใช่แค่สถานที่ประกอบพิธีกรรมนะ แต่มันคือมาตุภูมิ คือแผ่นดินเกิดที่ท่านรักสุดหัวใจเลยล่ะครับ แล้วความรักที่ว่าเนี่ยนะครับ มันสะท้อนออกมาแบบชัดเจนมากๆเลยในคำกล่าวของท่านตอนที่ต้องจำใจจากเมืองนี้ไป ท่านเคยพูดเอาไว้ซึ่งถูกบันทึกไว้นะครับว่า โอ้มักกะเอ๋ย ถ้าคนของฉันไม่ขับไล่ฉันออกมานะ ฉันจะไม่มีวันจากเจ้าไปเลย โห ฟังดูแล้วรู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดของการต้องจากบ้านเกิดมาจริง ๆ เลย คือทุกย่างก้าวในเมืองนี้อ่ะมันผูกพันกับเรื่องราวชีวิตของท่านไปหมดเลย ตั้งแต่ที่ที่ท่านเกิด ถ้ำฮิเราะที่ท่านได้รับวะฮีครั้งแรกจากพระเจ้า ไปจนถึงถ้ำสูรที่ท่านใช้เป็นที่หลบภัย ทุกที่มันคือร่องรอยในประวัติศาสตร์ทั้งนั้นเลยครับ เอาละครับ แต่เรื่องราวมันไม่ได้จบแค่นั้น การเดินทางครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์ครั้งนั้น ได้นำท่านไปสู่มะดีนะห์ครับ เมืองที่เปิดประตูต้อนรับท่านอย่างอบอุ่น แล้วก็กลายเป็นบ้านหลังใหม่ ที่เป็นเหมือนแสงสว่างนำทางกับประชาคมอิสลามเลย รู้ไหมครับว่ามะดีนะห์เนี่ยมีอีกชื่อหนึ่งว่า ตอบะ ซึ่งมันแปลว่าความบริสุทธิ์ ที่มาที่ไปก็เพราะว่า เมืองนี้ได้รับการชำระล้างจากการบูชารูปปั้น รูปเคารพต่างๆ จนกลายเป็นดินแดนที่อุทิศให้กับการเคารพพระเจ้าองค์เดียวเท่านั้น ทีนี้ความรักที่ท่านมีต่อมะดีนะห์เนี่ยมันจะต่างจากความรักที่มีต่อมักกะอยู่นิดหน่อยนะครับ คือความรักต่อมักกะมันเป็นเหมือนรักบ้านเกิดที่ติดตัวมา แต่กับมะดีนะห์เนี่ยมันเป็นความรักที่ค่อยๆก่อตัวขึ้น ถูกบ่มเพาะขึ้นมาตลอด สิบ ปีที่ท่านอยู่ที่นั่น สร้างสังคมใหม่ขึ้นมากับมือเลย แล้วมีสิ่งหนึ่งที่สะท้อนเรื่องนี้ได้ชัดเจนมากๆเลยก็คือดูอาของท่านครับ ท่านเคยวิงวอนขอต่อพระเจ้าว่า โอ้อัลลอฮ์โปรดทำให้ข้ารักมะดีนะห์ให้เหมือนกับที่รักมักกะห์หรืออาจจะมากกว่านั้นด้วยเถิด มันแสดงให้เห็นเลยว่า ความรักที่มีต่อเมืองนี้มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จริง ๆ ก็เหมือนกับมักกะเลยครับ ที่มะดีนะห์เองก็เต็มไปด้วยสถานที่สำคัญทางจิตวิญญาณเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นมัสยิดกูบา ซึ่งเป็นมัสยิดหลังแรกในประวัติศาสตร์อิสลาม ภูเขาอูฮุด ที่เป็นเหมือนพยานในหน้าประวัติศาสตร์การต่อสู้ หรือแม้แต่มัสยิดของท่านศาสดาเอง ที่กลายเป็นศูนย์กลางของชุมชนใหม่ที่ท่านสร้างขึ้น พอฟังมาถึงตรงนี้ หลายคนอาจจะเริ่มสงสัยแล้วว่า เอ๊ะแล้วความรักที่ท่านศาสดามีต่อสองเมืองนี้เนี่ย มันมาเกี่ยวอะไรกับเรา กับผู้ศรัทธาในยุคปัจจุบันล่ะ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ค่ะ เป็นความเชื่อมโยงที่เรียบง่ายมากๆ แต่ลึกซึ้งนะ คือถ้าเราบอกว่าเรารักท่านศาสดา การจะรักใครสักคนหนึ่งจริง ๆ เนี่ย มันก็หมายความว่าเรารักในสิ่งที่คนคนนั้นรักด้วยใช่ไหมครับ ในเมื่อท่านศาสดารักสองเมืองนี้สุดหัวใจ การที่เรารักมักกะกับมาดีนะห์มันก็เลยเป็นส่วนหนึ่งของการแสดงความรักต่อท่านศาสดาไปด้วยนั่นเอง เรื่องนี้มันน่าสนใจถึงขนาดที่ว่าบรรดานักวิชาการในสมัยก่อนเนี่ยเขามีการพูดคุยถกเถียงกันเลยนะคะว่า ระหว่างสองเมืองนี้เมืองไหนประเสริฐกว่ากัน หรือน่าอยู่มากกว่ากัน ซึ่งทั้งสองฝั่งก็มีเหตุผลที่ดีมากๆเลย แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยบทสรุปของการพูดคุยเรื่องนี้มันไม่ใช่การตัดสินว่าใครถูกใครผิดหรือที่ไหนดีกว่ากันนะครับ แต่เป้าหมายที่แท้จริงคือการสร้างความรู้สึกปรารถนาร่วมกัน ที่อยากจะไปอยู่ใกล้ชิดกับดินแดนศักดิ์สิทธิ์ทั้งสองแห่งนี้ต่างหาก คำถามต่อมาก็คือ แล้วสำหรับพวกเราล่ะ ที่อาจจะอยู่ห่างไกลคนละซีกโลกเลย เราจะเชื่อมโยงกับความรักนี้ได้ยังไงกัน คือสายใยตรงนี้มันไม่ได้ถูกจำกัดด้วยระยะทางเลยนะครับ แต่มันถูกถักทอขึ้นมาได้ผ่านการปฏิบัติในชีวิตประจำวันของเรานี่แหละ ลองนึกดูนะครับ ทุกครั้งที่เราผินหน้าไปทางกะบาที่มักกะ เพื่อละหมาด ทุกครั้งที่เรากล่าวศอลาวาตส่งความสันติให้ท่านศาสดาที่ท่านพำนักอยู่ที่มะดีนะห์หรือทุกครั้งที่เราได้เรียนรู้ประวัติของท่านที่ผูกพันกับสองเมืองนี้ นั่นแหละครับ คือการเชื่อมหัวใจของเราไปสู่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ทั้งสองแห่ง พอเราเข้าใจถึงความผูกพันนี้แล้วเนี่ย มันจะช่วยเพิ่มพูนความรักที่เรามีต่อท่านศาสดาให้มากขึ้นไปอีก ซึ่งความรักต่อท่านศาสดานี่แหละครับ คือรากฐานที่สำคัญมาก ๆ ของความศรัทธาเลย สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามให้เราได้กลับไปคิดกันต่อนะครับว่า การที่เราเข้าใจความรักที่มันหยั่งรากลึกอยู่ในผืนดินแบบนี้เนี่ย มันจะช่วยให้ศรัทธาในหัวใจของเราเติบโตขึ้นได้ยังไง บางทีนะครับ การที่เราพยายามรักในสิ่งที่ท่านรัก อาจจะเป็นประตูบานสำคัญที่นำเราไปสู่ความรักต่อท่านอย่างแท้จริงก็เป็นได้